ดีเจเพชรจ้าแถลงแล้ว หลังถูก DSI ออกหมายเรียกโยงคดี forex3d หลังจากที่มีข่าวออกมาว่า DSI หรือกรมสอบสวนคดีพิเศษออกหมายเรียกคนบันเทิงเข้าพบเจ้าหน้าที่เพื่อชี้แจง หลังพบเส้นทางการเงินเชื่อมโยงคดี forex3d ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือดีเจเพชรจ้าวิเชียรกุศลมโนมัย โดยล่าสุดค่ะดีเจเพชรจ้าได้ออกมาแถลงการแล้วผ่านทางโซเชียล
สวัสดีครับ ผมดีเจเพชรจ้านะครับ ก็ จากข่าวในวันนี้นะครับที่ เป็นกระแสมากเลยนะครับ มีคนโทรเข้ามาหาผมเยอะมากสายเยอะจริงๆนะครับ ในกรณีที่บอกว่าทาง DSI นะครับ ออกหมายเรียกนะครับ ให้ไปเป็นพยานนะครับ ใน เรื่องของ Forex 3D นะครับ ก็ตัวผมเนี่ยได้หมายมาแล้วจริงนะครับว่าให้ไป ให้การนะครับเป็นพยาน นะครับ โดยที่เราก็ ไม่รู้จริงๆว่าเราไปเกี่ยวพันได้ยังไงนะครับ เรื่องราวมันเป็นยังไง เพราะว่าในส่วนตัวผมเนี่ยไม่รู้จักกับคุณอภิรักษ์เลย นะครับ ไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยทำธุรกรรมอะไรบางอย่าง หรือหลายอย่างหรือแชร์ลูกโซ่อะไรก็ตามผมไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยนะครับ ผมไม่เคยเชื่อด้วยนะครับว่ามันจะได้เงิน แล้วก็ไม่เคยชวนไม่เคยอะไรเลย นะครับ แต่โทรไปถามแล้วเนี่ยก็บังเอิญนะครับว่ามี การโอนเงินนะครับ ระหว่างบัญชีของคุณอภิรักษ์นะครับ แล้วก็บัญชีผมเข้ามามียอดเงิน 50,000 บาท เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม ปี 2018 นะครับ มี 1 ยอดถ้วนนะครับ โอนเข้ามาเมื่อ 5 ปีที่แล้ว นะครับ เป็นยอดเงิน 50,000 บาท ตอนแรกผมก็งงว่า คุณอภิรักษ์เขาจะมาโอนเงินอะไรให้ผมนะครับ ผมก็ เพราะเราไม่ได้รู้จักกันนะครับเรา ไม่ได้รู้จักกันนะครับ ก็ยังงงว่า เขา โอนเงินให้เราทำไมนะครับ ปรากฏว่าวันที่ 1 พฤษภาคม 2018 ใช่ไหมครับนั่นแหละฮะ 2018 ผมก็ ลองไปย้อนเช็คดูใน Instagram นะครับของผมนะครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นไหมเมื่อ 5 ปีก่อน ซึ่งมันนานมากๆนะครับ มันนานมากแล้ว ตั้งแต่ยังไม่มีไทก้าเลย นะครับ กับเงินยอด 50,000 บาท ผมก็เข้าไปดูนะครับ ลูด Instagram ไถลงไปเรื่อยเลยนะครับ ก็ไปเจอวันที่ 1 พฤษภาคมจริงๆนะครับ มีการโพสต์ภาพของผมนะครับ ผ่านทาง Instagram นะครับ เป็นภาพเพจ โชว์รูมรถ นะครับ เป็นโชว์รูมรถนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็ทำรายการเกี่ยวกับรถอยู่แล้วนะครับ ใครอยากให้แชร์เพจ หรือว่าจ้างให้ผมไปโปรโมทโชว์รูมอะไรก็ตาม ผมก็รับอยู่แล้วเป็นจ็อบไปนะครับ ก็บังเอิญว่ามีการโพสต์โปรโมทภาพโชว์รูมที่ชื่อว่า RKK นะครับในวันที่ 1 พฤษภาคมจริงๆนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยทำให้ผมจำได้เลยว่าอ๋อ มีลูกค้าหนึ่งท่านนะครับ direct message มาทาง Instagram เพื่อให้ผมเนี่ยช่วยโปรโมทนะครับเพจนะครับเป็นภาพ ที่เขาแคปหน้าจอ IG มาเฉยๆ แล้วก็ให้ผมโพสต์ภาพเนี้ยภาพ IG เขาอะที่มีแต่รถอะนะครับว่าเขาขายรถอะว่าง่ายๆนะครับก็ผมก็โพสต์ไปก็ได้ค่าจ้าง 50,000 บาทนะครับก็ เป็นอันว่าผมเพิ่งมารู้ว่า คนที่จ่ายเงิน ก็คือคนชื่ออภิรักษ์ มาโอนเงินให้ผมนะครับแต่วันนั้นผมไม่ทราบนะครับผมไม่ทราบด้วยซ้ำนะครับว่าใครเป็นคนติดต่อผมมาเพราะว่าเขา DM มาเพื่อจ้างงานให้ช่วยแชร์เพจและมีค่าจ้างให้ 50,000 บาทนะครับก็เป็นเรื่องราวประมาณนี้นะครับก็ที่อยากจะออกมาชี้แจงก่อนนะครับก็อยากให้แฟนคลับนะครับแล้วก็ มิตรสหายของผมนะครับก็สบายใจได้นะครับว่าผมไม่ได้มีส่วนในการ รู้จักหรือไปชวนคนมาเล่นแชร์ลูกโซ่หรืออะไรก็ตามเนี่ยคือผมก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะครับก็คือเรื่องราวก็มีเงินอยู่1ยอดถ้วน 50,000 บาทเมื่อ 5 ปีที่แล้วกับการจ้างให้โปรโมทเพจ นะครับแค่นั้นเองครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ